สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Limited Chat Gaming ครับผมวันนี้มาอยู่ในเกม FIFA Online 3ทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาเปิดแพ็ค80,000กันแล้วครับผมแพ็คแพลตินัมเดือนมีนาคมครับสำหรับ EP ที่แล้วผมก็เปิดไปแล้วครับผมก็คุ้มอยู่เหมือนกันครับทีนี้มาคราวนี้ผมก็จะจัดสักอีก3แพ็คนะครับ แหมพอดีอยากเปิดอีกครับ <laughs> ซึ่งในแพ็คก็ไม่ต้องไปอธิบายอะไรมั้งครับก็รู้อยู่แล้วเรามีอยู่ 200,000 อยู่
ใครมีเท่าไรมีเท่าไรก็มีเท่าไรไม่ต้องควักสักแดงสักบาท
200,000 แคช
เอาหัวใจมาก็พอไม่ต้องรอก็ขอประกาศว่างานนี้ของฟรีแน่นอน
2 ครับผม 3แพ็คครับ โอ้ยได้การเยอะมากครับก่อนอื่นก็ไปเปิดเงินกันเลย <laughs> 5 ล้าน
รินเข้าไปก็รินเข้าไป
3ใบก็15 ล้านละ
รินหัวใจมาให้กันดื่มดวงใจของกันและกันดื่มให้ความสัมพันธ์ยืดยาว
เอ้ยที่บล็อก เปิดรัวๆเลย XI ออกมาเบอร์เบส โอ้ยแคปซูล ได้บ่อยครับอันนี้ได้บ่อย โอ้โห เบอร์เบสน่ะเอามอไปชี้ไปรอเลย คงไม่ออกให้ง่ายๆหรอกมั้งแค่เงินล้านนี่ยังไม่ออกให้เลย
ไทยด้วยกันผูกพันแน่นหนามาถึงเรือนมาเยือนถึงถิ่นมันต้องกินด้วยกันสักมื้อ
โอ้โห 300,000วะ MK โอ้โหแคปซูลมีเยอะแยะเลยครับ ไม่รู้เอามาทำไมถ้าเป็นเวล20นี่ผมจะไม่ว่าเลย
เขมรกับยวนกับลาวข้ามาบ้านเรายังเลี้ยงดูอย่างดี
โอ้1 ล้านเงินล้านออกแล้ว
รินรินเข้าไป
300,000
รินเข้าไปก็รินเข้าไปให้มันครบครบคนครบครัน รินหัวใจมาให้กันดื่มดวงใจของกันและกันดื่มให้ความสัมพันธ์ยืดยาว
หมดแล้วครับหมดหรือเปล่าวะ ยังเหมือนค้างดีเลยครับ โอ้โหออกไปนะ300,000โอ้เลเวล10โอ้ยได้อะไรเนี่ย โอ้ย หมดแล้วครับ นี่เงิน 1M มา เปิดอันนี้ก่อนเลย best player กันเลย3ใบด้วยกัน ไปแล้วครับ โอ้ไฟเจเจอร์ตอตติ2 ล้านแล้วครับ โอ้โหคริสเตียโนโรนัลโด ใบที่3เอ้ยสักอีดิตเอ้ย ได้อยู่ได้อยู่ หาไป 3M เลยเนี่ย นี่แค่แพ็คแรกนะครับ ก็ปาไป 40 กว่า M ใช่ปะ มัวไปก่อนไม่รู้ ไป 10 ยูครับ30กดเลข1ครับแล้วก็กดเปิดครับ อุ้ย10 ล้านเอ้ยรีวิโอฟิดินาน แจมแจมแจมแมวแวววับ ยอดใบที่2ครับ โอ้โหอีวานโนวิช เอาแบบที่1ดิเนี่ยกดเลข1เลย เฮ้ยไม่เอาดีกว่าเฮ้ยกดรูปดาวเอาเลข1เลยดีสุดแล้วเอากด โอ้โหแกเรตเบล ได้อยู่ครับ20 เต็มได้นะครับ ค่อนข้างคุ้มนะครับเปิดแค่2ใบเอ้ย2ปีครับ ต่อไป08ครับซึ่งตัวร้านเยอะมากครับ เป็นที่ใดที่น่าเบื่อมากกดแล้ว นี่ไงพี่ราม เอาแบบ top 1ใน5เงี้ยได้ไหม โอ้โหเชสฟาบริกาสมันยังไม่สุดอ่ะ โอ้เอฟล่า สำหรับคัดนักเตะ30ชื่อปี08ครับ ได้ไม่ถึง10M ครับ ไม่เป็นไรครับมา06บอลโลกกันเลย ใครแพงสุดวะวีเอล่าเหมือนเดิม ผมไม่เคยเปิดได้วีเอล่าเลยผมอยากได้มาก มาแล้วครับ เฮียโอ้โหจอห์นเทอร์รี่เย็ดเมียเพื่อนสาย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ เออโอ้โห ลอร์ดแคมเบลตำนานเหรอ ไม่เชิงว่าตำนานต้องสลับแล้ว ผมอยากเจ๊ง เอ้าอะไรเนี่ย บั๊กเหรอ อ้าวแล้วการ์ดไปไหนเอาเจอแล้วครับอยู่ข้างล่าง ขออภัยในความล่าช้านะครับ แต่ลองหลอกโกง GM ดู มาเราจะดัก GM ดูครับแม่งชอบออกล่างๆใช่ไหม ถ้ากูสลับแล้วมันได้ท็อปที่1มานะไอ้สัน เปิดครับ โอ้โหเน็ตเวท อยู่อันดับที่เท่าไหร่วะ โอ้โห กูว่าต้องขึ้นบน ว่าต้องขึ้นบนครับ มา09 09ครับหลุยส์ซัวเรสอยากได้มาก top 90 9ใบ ยาวๆ ใครครับอู้เลวานดอฟสกี้โจ โอ้โห เจมส์โรดริเกส ใบ3ครับ โอ้มี600,000ด้วย ไม่อยากจะเชื่อเลย เฮนเดอร์สันกัปตัน โอ้โห200,000เป็น PK ด้วยครับ ไรโบด้วย
เอาหัวใจมาก็พอไม่ต้องรอก็ขอประกาศว่างานนี้ของฟรีแน่นอน
ฮึบ กริสมันอองตงกริสมันครับ ติดข้างบน โป๊ะ เอลิกซิกซันเชสครับ พอดีได้เลยครับ ครับ มีไม่ได้มันดิดโอ้ดีใจจนพูดไม่ออก
รินเข้าไปก็รินเข้าไปให้มันครบครบคนครบครัน
โอ้โหอาบูเมยังคุณนึกว่าเสียแสงสีทองครับ
รินหัวใจมาให้กันดื่มดวงใจของกันและกันดื่มให้ความสัมพันธ์ยืดยาว
ไอ้เฮียแม่ง มีแสง 1 2 3 4 5 6 7 7ตัวครับค่อนข้างคุ้ม โอ้โหเนี่ยมันยาวมาติด 13M เลยครับโอ้แค่ท็อป90แล้วเนี่ย คุ้มแล้วอ่ะ อะไรท็อป50มีด้วยกัน9ใบ เอาเปิด โอ้โห900,000นี่ท็อป50แล้วเนี่ยยังมีตัวละแสนอีกเหรอ เอาทีมเต็มใครอ่ะแฮร์รี่เคน โจโจ
คนไทยด้วยกันผูกพันแน่นหนามาถึงเรือนมาเยือนถึงถิ่นมันต้องกินด้วยกันสักมื้อ
ทีมเต็มครับ เอาเข้าระดับทำไม บ้าไปแล้ว
เขมรกับยวนกับลาวข้ามาบ้านเรายังเลี้ยงดูอย่างดี
โอ้นายโยคาย
รินรินเข้าไป
เอ้าไม่ได้เข้าวันนี้
รินเข้าไปก็รินเข้าไปให้มันครบครบคนครบครัน
เข้าจนชิน เอาไปไหนละ
รินหัวใจมาให้กันดื่มดวงใจของกันและกันดื่มให้ความสัมพันธ์ยืดยาว
เหลืออีก 7ใบนะ กดเลข1ครับ มาติดครับ เฮ้ยบวกดีไหมวะไม่บวกดีกว่า กดครับ โอ้โหเชสฟาเบกาเซลซีมา2ตัวแล้ว double double โอ้โห double ไปไหน triple kill เลยไหม ไอสัตว์นี่มาอีก2ตัวเลยเนี่ย โอ้โหลากาเซตลากาเซตตี้ โอ้โหอองตงกิสมัน มันจะ double ไปไหนมันได้ซ้ำกันเยอะมากครับผมไม่กล้าตีบวก โอ้โหเคสโต top 50มันได้เบิ้ล ตีบวกก็เสียวแต่ครับ 30นี่ ยังไงดี คัดไหม ผมจะเอา คุณเกโลไม่เอาดีกว่าไม่คัดดีกว่าครับ เราจะเอานี่ครับเลื่อนลงมา แจงเสร็จ จึ๊บ โอ้โหเจมส์โรดริเกสบ้าเอ้ย ฮึบ โอ้ยใคร3 ล้านเหรอเนี่ย ทีมเต็มอีกแล้ว
ใครมีเท่าไรมีเท่าไรก็มีเท่าไรไม่ต้องควักสักแดงสักบาท
เอาหัวใจมาก็พอไม่ต้องรอก็ขอประกาศว่างานนี้ของฟรีแน่นอน
คือเปิดไม่เคยขาย 10 ล้านไม่โผล่มาให้เลย ลูกโดเมสซี่เนม่าซัวเรสอย่างเงี้ย พอดีอยากได้มาก ตังก็มีซื้อนะ
รินเข้าไปรินเข้าไปก็รินเข้าไปให้มันครบครบคนครบครัน
มาเหลือ7ใบครับ อัน1 ใน5ดิที่1ก็ได้
รินหัวใจมาให้กันดื่มดวงใจของกันและกันดื่มให้ความสัมพันธ์ยืดยาว
โอ้โหเลวานดอฟสกี้ครับ โอ้โหแอฟริกต้า เปิดครับ แฮร์รี่เคน เออลามอส แม่เจ้าโอ้โหอลิซิซานเชส โอ้โหเซโกกัวเกโรที่บ่าวบีเลย เอ้ยโรนลโดเว้ย ไอ้สัตว์เอ้ยที่2ว่ะโห 49M โจ 6 ยอดท็อป10ครับ3ใบครับมาไฮไลท์เลย ฮึบ อุ้ยโรนลโดเว้ย
กับพวนกับลาวข้ามมาบ้านเราอยากเลี้ยงดูอยาก
ไอ้สัตว์ โอ้โหเดเกลคอต้าไปสุดท้ายครับ
รินเข้าไปรินเข้าไปก็รินเข้าไปให้มันครบครบคนครบครัน
หลุยส์ซัวเรส เฮ้ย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 
รินหัวใจมาให้กันดื่มดวงใจของกันและกันดื่มให้ความสัมพันธ์ยืดยาว
ที่หนึ่งไม่ชอบออกใช่ไหม ที่หนึ่งไม่ชอบออกใช่ไหมมันต้องเล่นแผนแล้วครับ มันต้องเล่นแผนแล้วครับ ได้โดก็ได้กูเอาครับแม่ได้2ตัวเบิ้ลเลยเนี่ย เปิดครับ โอ้โหเมสซี่เชี่ยซัวเรสไม่ออกครับ แต่ก็ได้โดมา2ตัวเมสซี่ตัวหนึ่งโคตรคุ้มเลยครับ เอาครับ โคตรคุ้ม นะครับ เราได้โดมา2ตัวครับ48นาติดโอ้โหอย่างคุ้มครับบอกเลย โอ้คุ้มมากครับคุ้มคุ้มคุ้ม รวมกับนักเตะที่ยังโอ้โหคุ้มครับถ้าขายไปโอ้โหรับตังค์สบายครับอยู่ได้ครับยาวๆครับ แหม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมไว้ค่อยมาเจ๊งกันต่อนะครับใน EP หน้าครับก็จะมีเจ๊งอะไรต่อครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ คุ้มครับ